วันนี้อัญญามาทำอะไร มาทำงานเหรอ บอกสิมาเอาหญ้าข้าว
เดี๋ยวพี่ช่วยทำถูกนะ
ฮะ
พี่ช่วยถึงโดดนะ
ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ใช่ไหม
ช่วย
ไหน
มันเยอะแยะแบบนี้เลยก็ขนาดแบบนี้ก็ไกลๆแล้วก็มีหญ้า เยอะๆก็ชิก็ใส่ตรงนู้น
ใช่ไหมแล้วหนูจะลงทางไหน ลงตรงไหนดี
ตรงนู้น
ตรงโน้นเหรอใช่ไหมไหนหญ้าเป็นต้นยังไง
ใช่ ได้เป็นต้นแบบนี้เลย
ไหนต้นหญ้าชี้ซุนต้นหญ้าชี้
เดิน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 แบบนี้ ไม่ใช่อะไร
ไปเที่ยวกันวันนี้อัญญามาเอาหญ้าข้าว มีหญ้าเราก็ต้องมาถอนใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนไป ลงนา เล่นขี้ตม
ไปนะ ไปนะ
ไปนั่นแหละ อ้าวอัญญาวันนี้พามาทำอะไรเนี่ย
อันนี้จะต้นผัก
ไปไหน
อันนี้จะเป็นต้นผัก
ทำไมเหยียบต้นข้าวอ่ะไหนหญ้านะ ไหน ไหน ไหนหญ้าคะไหนเห็นสักต้นหรือยัง ไหน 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 <laughs>
นี่
ไหนโอ้ยมดแดงเยอะเลยนี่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 มดเห็นไหมคะมดแดงตัวนี้กัดทั้งเจ็บทั้งคันเลยเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหม ไป เดี๋ยวอัน
เดี๋ยวค่อยกลับบ้านหน่อยยายเจ็บอ่ะ
ฮะ <laughs> ใช่ไหม
ที่อยู่กอดอันดา
อัญญาขึ้นไปใส่รองเท้าไป แล้วก็ไปอยู่บนห้างน้อยนะไปขี่เป อัญญาเดินไปห้างน้อยแล้ว อันนี้เป็นห้างที่อยู่ข้างล่างนะคะไม่ใช่อยู่ตรงสวนยาง อยู่คนละที่กัน ให้เขาไปรออยู่ห้างน้อย วันนี้บรรยากาศเขาอึมครึม ก็เลยเย็นสบาย อ่ะ
ไม่ใช่สาอัญญา
เอาสระใครคะ
สระเพื่อน
สระเพื่อนเหรอเอาไปดูซิไหนสระพาเพื่อนไปดูซิสระ ไหนสระน้ำอยู่ไหน
นี่ค่ะ
ไหน
นี่
ไหนคะ ไหนพาเดินมาดูสิอยู่ตรงไหน
แม่ เอ้า แม่ ลอยไม้นี่ไงน่ะ
ไหน
ดอกไม้อ่ะ
ไหน
เนี่ยใบไม้
ใช่ไหม มีใบไม้มีไม้ไผ่ อยู่โน้นมีลุงร่วมน่ะนะเห็นไหม
ต้องปลูกผักเหรอ
ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมคะอันนี้สระน้ำสระน้ำอัญญา
อันนี้ที่ปลดก็ให้อัญญานะที่ล้างมือ
ที่ล้างมือที่ล้างมือค่ะ ไหนมีตรงไหนอีกพาเพื่อนไปดูสิคะ ห้างน้อยข้างล่างมีตรงไหนบ้าง ไหน
ห้องมันมีสายใหญ่นะคะ
ไหนนะ ไหน ไหน
นี่ค่ะ อัญญาอยากเล่นแล้วค่ะ
จ้ะ อยากเล่นอะไร
อยากเล่นอันนี้ค่ะ
อยากเล่นอะไรคะ
แต่กลัวจมน้ำน้ำมันขึ้นเยอะแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่
เก่งมาก ต้องถามต้องอยู่กับคุณพ่อคุณแม่โอเคไหมจะได้ไม่ตกน้ำ โอเคไหมคะ ไหน
เดี๋ยวลื่นไหลลงไปนะ
ใช่ไหม ลุงร่วมอยู่ทางไหนนู้น ลุงร่วมทำอะไรโอ้แดดออกแล้วเนาะ
แม่
แดดเริ่มออกแล้ว เริ่มร้อนแล้วจะไม่อึมครึมแล้วค่ะอัญญาจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย
<laughs>